มาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda Civic FK นะคะ เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นแม็กยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กที่จะใส่กับ Honda Civic FK นะคะ เป็นแม็กออโต้รุ่น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ขอบ สิบแปดคูณแปดจุดเจ็ดห้า ออฟ สามสิบห้า ห้ารูร้อยสิบสี่ นะคะ เป็นล้อ Full Forming นะคะล้อค่ะสำหรับ Honda Civic FK ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะคะ ขอบ สิบแปดคูณแปดจุดเจ็ดห้า ออฟ สามสิบห้า ห้ารูร้อยสิบสี่ นะคะ เป็นล้อของออโต้นะคะ งานไทยเป็นล้อ Full Forming ล้อเบานะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทางแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda Civic FK มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ